นางสุนันทาอุบาสิกา แม้เป็นเทพธิดา ก็ยังหวังธรรมที่สูงขึ้น พระไตรปิฎก อรรถกถาขุททกนิกาย วิมานวัตถุปาริฉัตตกวรรคที่3อุบาสิกานี้เป็นธิดาช่างทำดอกไม้คนหนึ่ง ในกรุงราชคฤห์ นางเป็นอริยสาวิกาโสดาบัน เมื่อพระพุทธเจ้า เสด็จปรินิพพานแล้ว พระเจ้าอาชาติศัตรูเวเทหิ ทรงรับ พระบรมสารีริกธาตุมา ตรัสให้สร้างพระสถูป บรรจุพระบรมธาตุ แล้วทำการฉลองในกรุงราชคฤห์ นางสุนันทา ได้ให้คนนำพวงมาลัย และของหอม ไปบูชาพระเจดีย์นั้น ทุกวันทุกวัน และทุกวันอุโบสถ นางก็จะเดินไปบูชาด้วยตนเอง ต่อมา เกิดโรคอย่างหนักเบียดเบียน จนนางถึงแก่ชีวิต ตายแล้วไปเกิดเป็นบริจาริกา หญิงรับใช้ ของท้าวสักกะเทวราช วันหนึ่ง นางสุนันทาเทพธิดา เข้าไปในสวนจิตรลดา กับท้าวสักกะ รัศมีจากกายของนาง กลบรัศมีของเทวดาอื่นๆและรัศมี ยังกลบรัศมีของดอกไม้งาม ในสวนนั้นจนหมดสิ้น ทั้งที่รัศมีของดอกไม้นั้น สามารถกลบรัศมี ของเทวดาเหล่าอื่นได้ ท้าวสักกะ ทรงเห็นแล้ว มีความประสงค์จะรู้สุจริตกรรม ของเทพธิดานั้น จึงตรัสถามถึงกรรม ที่นางทำไว้ นางสุนันทาเทพธิดา จึงทูลตอบว่า หม่อมฉันชื่อสุนันทา เป็นอุบาสิกา อยู่ในกรุงราชคฤห์ หันหน้าเลื่อนลม ถึงพร้อมด้วยศรัทธาและศีล ยินดีในการแจกจ่ายทานทุกเมื่อ หม่อมฉัน มีจิตใจเลื่อมใส ในท่านผู้ประพฤติตรง จึงได้ถวายผ้านุ่งห่ม ภัตตาหาร เสนาสนะ และประทีป ทั้งได้รักษาอุโบสถ อันประกอบด้วยองค์8ประการ ตลอด14ค่ำ15ค่ำและ8ค่ำแห่งปัก และตลอดปาฏิหาริยปัก เป็นผู้สำรวมอยู่ในศีลห้า เป็นนิจ คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ ไกลจากการดื่มน้ำเมา เป็นผู้ฉลาดในอริยธรรม เป็นอุบาสิกา ของพระโคดมผู้มีจักษุ ผู้มียศ ทาสีจากตระกูลญาติ ของหม่อมฉัน นำดอกไม้มาให้ทุกวัน หม่อมฉัน ได้บูชาที่สถูป ของพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกวัน อันหนึ่ง ในวันอุโบสถ หม่อมฉัน มีจิตใจเลื่อมใส ได้ถือเอาดอกไม้ของหอม และเครื่องลูบไล้ ไปบูชาพระสถูป ด้วยมือของตนเอง ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมเทพ ลูก คติ ฤทธิ์ และอานุภาพเช่นนี้ มีขึ้นแก่หม่อมฉัน เพราะกรรมนั้น มิใช่ว่า ผลที่หม่อมฉัน ได้บูชาพระสถูปด้วยพวงมาลัย และที่หม่อมฉันได้ รักษาศีล จะให้ผลเท่านั้น ก็หาไม่ได้ ข้าแต่พระองค์ ผู้เป็นจอมเทพ หม่อมฉัน ยังได้เป็นสกทาคามี ตามความหวัง ของหม่อมฉันอีกด้วย เยวุธมปจายันติ นลาธัมมสโกวิทา ทิเถธัมเมจปาสังสา สัมปลาโยจะสุคติ คนเหล่าใดฉลาดในธรรม ยำเกรงผู้เจริญวัย คนเหล่านั้น ควรสรรเสริญในปัจจุบัน และอนาคต เขาก็ไปดี